แฟนสิงห์ว่าไง สาวกนาโปลีเรียกร้องขอซารี่คืน สาวกนาโปลีสุดแสบเมื่อชูป้ายเรียกร้องให้บอร์ดบริหารดึงตัวมาริโซ ซารี่กลับมาคุมบังเหียนอีกครั้ง หลังรับไม่ได้กับผลงานของคาร์โล อันเชล็อตตินายใหญ่คนปัจจุบัน ด้านแฟนบอลเชลซีพอทราบเรื่อง แทบอยากจะจับกุนซือชาวอิตาเลียนใส่ตะกร้าส่งคืนทันที แฟนบอลนาโปลีชูป้ายเรียกร้องให้สโมสรดึงตัวมาริโซ ซารี่เทรนเนอร์ชาวอิตาเลียน กลับมาคุมบังเหียนอีกครั้ง หลังไม่ปลื้มกับผลงานของคาร์โล อันเชล็อตตินายใหญ่คนปัจจุบันในแมตช์ที่อัซซูล่าแพ้ต่ออตาลันตา 1-2 คาถิ่นซานเปาโลเกมกันโชเซเรียอาอิตาลีเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ซารี่เป็นที่รักของสาวกนาโปลีอย่างมากในช่วงระหว่างที่เขาทำหน้าที่คุมบังเหียน 3 ปี โดยในเวลานั้นเขาสามารถสร้างทีมให้กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่แข็งแกร่งอย่างมาก และมีลุ้นแชมป์สกูเดโต อย่างไรก็ตามเจ้าตัวได้โบกมืออำลาทีม เพื่อไปกุมบังเหียนเชลซี เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา ขณะที่อันเชล็อตติที่เข้ามากุมบังเหียนแทน ดูเหมือนจะไม่เป็นที่ปลาบปลื้มของแฟนบอลนาโปลีซะแล้ว เมื่อผลงานในซีซั่นนี้ไม่ถูกอกถูกใจทั้งตกรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 8 ทีมสุดท้าย และได้อันดับ 2 ในลีกเมืองมักกะโรนี แต่มีแต้มเป็นรองม้าลายยูเวนตุสเจ้าของแชมป์ในฤดูกาลนี้ถึง 20 คะแนน ความโกรธกริ้วของแฟนบอลนาโปลีที่มีต่อคาร์เลโตแสดงออกมาอย่างเห็นได้ชัดในเกมที่แพ้อตาลันตาคาบ้าน เมื่อสาวกพันธุ์แท้ได้นำป้ายผ้าที่เขียนข้อความเรียกร้องให้ซารี่กลับมาคุมทีมอีกครั้ง ขณะที่แฟนบอลของเชลซี เมื่อได้เห็นเรื่องนี้ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ ได้รีบตอบโต้ทันทีว่า ยินดีไม่มีปัญหาถ้าจะเอาซารี่ขึ้นไป ได้โปรดเถอะพระเจ้า ช่วยเอาเขากลับไปที ส่วนอีกรายให้ความเห็นเด็ดดวงเช่นกันว่า พวกเขาสามารถเอาตัวไปได้เลย นอกจากนี้ยังมีสาวกสิงห์บลูบางกลุ่มถึงขนาดเสนอแนวคิดแลกตัวสลับคู่ให้อันเช่กลับมายังสแตมฟอร์ดบริดจ์อีกครั้ง ทั้งนี้ซารี่เริ่มต้นชีวิตในเมืองผู้ดีได้สวยหรู เมื่อนำเชลซีไม่แพ้ใครในการลงเล่นเกมพรีเมียร์ลีกถึง 12 แมตช์แรก แต่หลังจากนั้นทุกอย่างกลับตาลปัตรและทำให้แฟนบอลจำนวนมาก เรียกร้องให้ปลดเขาออกจากทีม เนื่องจากทำให้ทีมชวดแชมป์ลีก แถมยังต้องลุ้นหนักในการคว้าอันดับท็อปโฟร์ด้วย